ทีนี้ในการศึกษาของเราที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพระเก่าๆและแม่ชีเก่าๆนะพระใหม่แม่ชีใหม่ ก็ควรจะรู้ถึงค่าแห่งธรรมโลกุตตรธรรม เดี๋ยวอาจจะถามสักคำหนึ่งนะ ถ้าถ้าถามแล้วตอบด้วยคำว่ายกมือหรือไม่ยกมือก็ได้ ยกมือก็แสดงว่าใช้ได้ถ้ามายกมือแสดงว่าใช้ไม่ต้องความจริงใจนะ นะ เราคิดจะสร้างสรรค์กันในธรรมโลกุตตระไหมลองยกมือขึ้นสิ คิดไหม คิดอยากจะสร้างสรรค์ในธรรมโลกุตตระนะ อ๋อเราคิด ดีมาก แสดงว่าเราคิดสร้างสรรค์ในหลักธรรมโลกุตตระก็แสดงว่าเรานี่รักหลวงพ่อพระแก้วมรกต เขาเรียกว่ามิ่งฝันของชนชาวไทยนะ พระแก้วมรกตนี่เป็นพระที่หาค่าไม่ได้คือไม่มีค่า เพราะไม่รู้อะไรจะเอาไปตีค่าของคำว่าพระองค์นี้ขึ้น เช่นเราจะขายประเทศไทยนะ ขายประเทศไทยขายพลเมืองห้าสิบกว่าล้านให้เป็นทาสเขา พร้อมๆกับทั้งทรัพย์สินเงินทอง เอามากองอยู่ก็ยังไม่ทำยังไม่มีค่าเท่ากับพระแก้วมรกต คือตีค่าไม่ได้เลยเป็นค่าที่เรียกว่ามิ่งฝันของคนไทย ครับหลวงพ่อพระแก้วนี่ ท่านให้สัญลักษณ์ว่า ประเทศไทยจงเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ คือวันอิสระวันเสรีภาพ ในลักษณะ ความเป็นไทย เพราะนั้นประเทศไทยนับตั้งแต่หลวงพ่อพระแก้วมรกตนี่สถิตอยู่วัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วนี่เราเป็นอิสระมาตลอด การลุกลามการขยายอาณาเขตของอันธพาลทั้งหลายก็สงบ นี่อานุภาพขององค์พระแก้วมรกต หรือว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปกปักรักษา บุคคลที่เรียกว่าเจริญรอยตามศาสนาของท่าน ไม่เฉพาะประเทศไทยในรัศมีที่ส่งออกไป แม้แต่อาณาจักรของเพื่อนมนุษย์เพื่อนตาย เพื่อนทุกข์เพื่อนยากทั้งหลายก็ได้รับรัศมี จึงเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยมีมีของที่ล้ำค่า จึงเก็บไปอย่างดี คุณค่าของพระแก้วมรกต เป็นของที่ล้ำค่าเป็นอย่างนั้น นั่นคือองค์พระปฏิมากร ที่เราพูดถึงกัน สิ่งที่จะล้ำค่ายิ่งกว่านั้นมีอีก ซึ่งเราเรียกกันว่าหลักธรรมแห่งคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ล้ำค่ายิ่งกว่าภาพสมมติ เพราะมนุษย์เราจะหาความบริสุทธิ์ได้จากคำสอนนั้น เขาเรียกว่ามีที่ตั้งที่บูชา มีที่ไปที่มาแห่งคุณธรรม ล้ำค่ายิ่งกับการกราบการไหว้ที่เราไปชื่นชมในองค์พระแก้วมรกต ถ้าเราคิดจะสร้างสรรค์ชีวิตของตนเอง ให้ถูกส่วนให้ถูกลักษณะ ขันตยังสุขขังโสทินยัง เป็นลักษณะของขันธ์ทั้งห้ากิริยาทั้งสี่ มนุษย์เดินดีอยู่ในกิริยาของพระ ในลักษณะลดละอารมณ์และตัวกระทำ สุขไหมล่ะ ขันตยังสุขขังโสทินยังที่เราสวด และนี้ปกติแล้วเราก็ยังแปลกันไม่ค่อยได้ และยังไม่ค่อยจะเข้าใจความหมายของธรรมหลักนี้ เพราะธรรมหลักนี้ก็เหมือนกับว่ามาใหม่ ของเก่าแต่เรามาเล่ากันใหม่เนี่ยมันก็เลยเรียกว่าไกลหูไกลตา ไม่ได้ว่าชินหูชินตามนุษย์เรื่อยๆมา ก็จำเนื้อความไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของหลักธรรมนะ เรื่องของหลักธรรมโลกุตระ ที่ฝากฟังเอาไว้ขอให้ทุกคนนะมีการสร้างสรรค์ชีวิตตนเองขึ้น ให้มีชีวิตอยู่เพื่อการสร้างสรรค์ แต่อย่ามีชีวิตอยู่เพื่อการทำลายตนเอง
วันนี้ คือประจำปีสำหรับพรรษานี้นะ ก็เดี๋ยวก็คงจะออกมาแล้ว ออกมาลักษณะเรียกว่าอะไรก้อยหรือโป้อะไรพวกนี้นะ คืออยู่ใครไปเดี๋ยวก็รู้กันละ นะ เดี๋ยวพิสูจน์รู้ว่าจิตเรานี่หนักไปทางไหนกันแน่ หนักทางโลกหรือหนักทางธรรมนะถ้าหนักทางธรรมเนี่ย ก็คงจะอยู่ใน อะไร ตะข่ายของพระพุทธองค์ แต่ถ้าหนักทางโลกนี่กระเด็นออกไปนะ กระเด็นออกจากตาข่ายไปเลย กระเด็นไปเองอ่ะ เหมือนกับลุงอาเคยนั่งสมาธิเห็นทีหนึ่ง ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องมาคิดว่าอะไรก็ได้คิดว่าเอาเหตุผลกันเลยกันนะ อ่าคือครั้งหนึ่งนะ ลุงอานั่งสมาธิไป พูดถึงลักษณะผู้อยู่ผู้กระเด็นเนี่ยนะ ลุงอานั่งสมาธินิ่งเฉยสงบ ไม่คิดอะไรทั้งหมด อดีตไม่มี ปัจจุบันเฉยอนาคตนิ่งอะไรอย่างเงี้ย เฉยอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งจิตออกจากร่างไปเลย ออกจากร่างไปก็ไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเหมือนอย่างนี้เนี่ย แต่นั้นเขาเรียกว่านามธรรม แต่ธาตุสี่ยังอยู่ธาตุสี่ขันธ์ห้า วิญญาณปกตินั่งอยู่ตรงนั้น แต่ก็นามธรรมนี่ออกจากร่างไปแล้ว ไปเรื่อยๆเห็นเป็นอะไรเป็นท้องฟ้านี่สีเขียวเลย เขียวแบบน้ำทะเลอ่ะสวยงามมากเย็นฉ่ำไปตลอด นะ ไปเรื่อยๆเหมือนลอยไป <laughs> เหมือนเหาะไปว่ากันเถอะนะ เหาะไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าสวยงามมากไม่มีคำว่าร้อน หรือหนาวแต่เย็นสบาย เหมือนกับเราอยู่ในอุณหภูมิที่พอดี ก็เห็นเป็นปราสาทหลังหนึ่งเป็นแก้วนะปราสาทหลังนั้นนะ ว่าตัวเองก็เดินขึ้นไปบนแก้วคือเดินไปปราสาทแก้ววันนี้ ในปราสาทนั้นปูพรมสีแดง นะ พอเราก้าวเข้าสู่พรมสีแดงปุ๊บ มีเสียง มีเสียงขึ้นมาเกิดขึ้นในกระแสจิตว่า นิมนต์พระคุณเจ้า ในสถานที่แห่งธรรมนะโอ้โหเราก็เอ๊ะอะไรก็ก็เฉยๆก็ฟังนั่นแหละ แต่นี้ในขณะที่เข้าไปสู่ปราสาทอันนี้ขึ้นก็ แต่ปราสาทนี้เป็นแก้วหมดเลยนะมองทะลุปุโป่ง เป็นสีฟ้าเนี่ย นะ ก็ชะโงกหน้าลงไป คือคล้ายๆว่าไปยืนที่หน้าต่าง อ่า ก็เห็นเป็นลักษณะ ทางสองเส้น นะ คือทางโลกกับทางธรรม คือที่เห็นนี่เป็นลักษณะแบบ ทางสีขาว นะกับทางสีดำ พุ่งมาสู่ สายตาอันนั้นก็เห็นเป็นคนตามมาด้วย บุคคลที่ปรารถนาอยากซึ่งทางสีขาวเนี่ย แต่ไม่ลดละอารมณ์ตัวคำคือยังมีกรรมมากเลยพวกนี้นะกระเด็นกลับไปเลย กระเด็นกลับไปหาสีดำ นะไอ้คนที่อยู่สีดำนี่อยากจะมาอยู่สีขาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มาไม่ได้อะไรประเภทอย่างนี้นะ ก็มีเสียงธรรมว่า เขามีเสียงมาสอนว่านั่นแหละ คือบุคคลที่บรรพชาอุปสมบทอยู่ในพระศาสนา นะ อยากจะสำเร็จธรรมอยากจะมีธรรมแต่ไม่ละอารมณ์กรรมตัวกระทำจึงต้องกระเด็นกลับ และบุคคลที่อยู่ในสีดำอยากจะมาอยู่สีขาวแต่ไม่ลดละนิสัยของอารมณ์กรรมและ หรือตัวกระทำก็มาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าจะพูดกันเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าตัวห่วงนั่นเอง ตัวห่วงตัวรักตัวพอใจตัวยินดีนี่แหละ ที่ทำให้เราไม่สามารถเข้ามาสู่ สัพพัญญูของพระพุทธองค์ หรือบุคคลที่อยู่ในพระศาสนาแล้วแต่ไม่มีความรู้ความเข้าใจในคำว่าสัพพัญญูของพระพุทธองค์ คือยังมีการยึดติดในอารมณ์และตัวกระทำอยู่ก็ต้องกระเด็นกลับไป ตามวิสัยของอะไร อ่าที่เขาเรียกเหมือน อ่าเหมือนแม่เหล็กดูด คือดูดจิตตัวนี้กลับไปเอง นั่นเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นเรื่องราวที่ ที่หลวงอาได้พบได้เห็นหรือว่าได้ยินได้ฟังมาได้มีความเข้าใจก็มาให้เรานี่แหละได้มีการ คลี่คลายกัน เขาเรียกว่ารู้คนเดียวเข้าใจคนเดียว นะก็อาจจะไม่เกิดเป็นการกั้งขวาง ก็มาให้เพื่อนพระเพื่อนเณรหรือ ไม่ชงไม่ชีบาสกบาติกาเนี่ยมารับรู้ขึ้นว่าเออเรื่องที่พบที่เห็นที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเรื่องจริงแค่ไหนให้เราทุก
ไม่รู้ว่าธรรมโลกุตระที่เกิดในปัจจุบันนี้ จะได้คนไปจะได้จิตไปสักเท่าไหร่ อย่างที่หลวงอาเคย เคยถามวัสดีมาร ผู้กำสลายยะไว้ในโลก ถามเขาว่า โลกุตระเกิดขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะพาจิตสู่ คุณธรรมหลุดพ้น เรื่องพระนิพพานเนี่ย จะทำได้ไหมเนี่ย จะเปิดทางได้ไหม เขาก็บอกว่า ขึ้นอยู่กับจิต จิตอ่านจิตออก จิตก็บอกหนทางถูก แต่ถ้าจิตอ่านจิตไม่ออกจิตก็บอกไม่ถูก ข้าพเจ้ามีหน้าที่เป็นสลายะ ที่นอนอยู่เฉยๆแต่ก็ซื่อสัตย์สำหรับบุคคลที่เรียกหา จิตตรงไหนเรียกหา จิตข้าพเจ้าก็จะต้องบริการ คือเสนอทันที นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่า จิตตรงนั้นจะปล่อยแค่ไหน คือจิตนิ่งแค่ไหน จิตนิ่งอยู่ในความจริงหรือว่านิ่งอยู่ในความนึกคิด ถ้านิ่งอยู่ในความจริง ก็อาจจะไปได้ แต่ถ้านิ่งอยู่ในความนึกคิด กดจิตของตนเองไว้ก็ไปไม่ได้ หนึ่งในล้านจะมีสักคน ที่จะเป็นจิตนิ่งในในในสัจจะ ในความจริงของแสง จิตกึ่งพุทธกาลไม่ใช่จิตต้นต้นพุทธกาล จะเป็นเป็นสิ่งยาก เหมือนกับการถือตาลปัตร
ถ้าโปรดตนเองก็ไปได้ ถ้าโปรดผู้อื่นก็ไปไม่ได้ นี่เคยพูดกันอยู่ วัสดีมารผู้กำไว้ซึ่งสลายะ ของตัวเกิดตัวตาย ตัวอารมณ์หรือตัวกระทำ ก็ยังเคยปรารภ บอกมาว่า ไปพิสูจน์ความจริง สำหรับจิตมนุษย์ปัจจุบัน เขาเรียกมากันในลักษณะ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งโลกหนึ่งธรรม แต่เขาก็บอกว่าโลกุตตรธรรมมันต้องชอกช้ำแน่ สำหรับจิตปัจจุบัน ที่เขาบอกเขาชอกช้ำอ่ะ หมายความว่าจิตมนุษย์ทนไม่ไหวหรอก ทนอารมณ์และตัวกระทำไม่ไหวแล้ว อารมณ์เกิดบ่อยๆก็ไปตามอารมณ์แล้ว ส่งตัวกระทำเข้าบ่อยๆก็ไปแล้ว นี่เนี่ยเรื่องราวต่างๆความเป็นจริงนะ แต่ก็โดยหน้าที่ โดยหน้าที่โลกุตตรธรรมกึ่งพุทธกาล โลกุตตระเนี่ยเกิดสองครั้ง ตามหลักกันแล้วเกิดสองครั้ง แต่ละองค์ขององค์พระพุทธเจ้า จะเกิดสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง สร้างนิสัยสัพพัญญู หรือสร้างนิสัยองค์พระพุทธเจ้า ครั้งที่สอง สร้างนิสัยผู้ถือธรรม คือเราถือถือบุญถือบารมีกันมา ก็มาทดสอบว่าจะมีบุญมีบารมีแค่ไหน ในคำว่ากึ่งหนึ่งขององค์พระพุทธเจ้า ที่ประกาศกาลเวลา นี่เช่นองค์เช่นต่อไป ในสมัยองค์พระศรีอริยเมตไตร ก็จะเกิดขึ้นองค์พระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าพระวิมุตติ บริสุทธิ์มัชฌิมา ดาวดึงส์อารยสถาน มันก็เรียกพ่อธรรม และส่วนแม่ธรรม หมายถึงองค์ธรรมจักร ส่องแสงลงมา ประดับประดาด้วยดอกบัวห้าประการ อย่างที่พูดให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ มีแสงสี เสียงภาพ และเหตุผล นั้นดอกบัวห้าประการนี้เขาเรียกว่าแม่ธรรม แต่นี้พ่อธรรมก็ไม่พบ แม่ธรรมเราก็เล่าไม่จบ คือรู้ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเรานี่จะโชคดีหรือโชคร้าย ที่ได้พบแม่ธรรมแม่ธรรมอ่าพ่อธรรมแม่ธรรม แต่เราก็ไม่รู้จักพ่อธรรมแม่ธรรม เขาเรียกว่าจิต จิตนั้นอาจจะออกจากพ่อธรรมและแม่ธรรม ในขณะที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นมนุษย์ ก็ไม่เกินแปดสิบปี และไม่รู้ว่าดวงจิตตรงนี้เนี่ยจะไปเจอพ่ออะไรอีก เจอแม่อะไร ก็เรียกว่าพ่อสมมุติแม่สมมุติ ในขณะที่เรามีพ่อสมมุติแม่สมมุติ ปัจจุบันนี้มนุษย์เราก็จะไปเอาสิ่งต่างๆมาเป็นพ่อเป็นแม่สมมุติมากมายก่ายกอง เช่นไปยึดถือผีสางเทวดา ยึดถือต้นไม้รากไม้จะพ่อจะแม่นั่นก็คือพ่อและแม่ของจิต หรือเรามายึดที่กินที่นอน นั่นก็คือพ่อแม่ของจิต เรามายึดที่หลับที่นอนหมอนมุ้งนั่นก็คือพ่อแม่ของจิต เรามายึดอารมณ์ดีใจเสียใจนั่นก็พ่อแม่ของจิต เรามายึดโลภโกรธหลงนั่นก็คือพ่อแม่ของจิต ตอนนี้พ่อแม่ของจิตในขณะที่เกิดเป็นสมมุติ หาความบริสุทธิ์ไม่ได้ ก็เกิดเป็นเวรเป็นกรรม เกิดเป็นอารมณ์และตัวกระทำให้เราผุดเราเกิดต่อไปอีก นี่ก็เรียกว่าจิตโคจร ยอกย้อนไปตามลักษณะ ของจิตที่ไม่พบธรรมอาที่ไม่พบพ่อธรรมแม่ธรรม มันเป็นอย่างนั้น ปัจจุบันสสางจิตไม่สิ้นสุด เราก็บริสุทธิ์ขึ้นยาก อยู่ในธรรมโลกุตระ ก็เหมือนอยู่ในโอวาทของพระองค์หนึ่ง ตอนนี้เราฟังคำโอเราฟังโอวาทของพระไม่ไม่ออก หรือฟังไม่เข้าใจ ฟังไม่รู้เรื่อง ก็ไม่รู้ว่าจิตตรงนี้จะโคจรไปถึงไหน ในขณะที่จิตต้องออกจากกายไป ไม่ช้าไม่นานจิตเราก็ไปแล้ว ทุกชีวิตไม่เกินแปดสิบปี เป็นนิสัย ตามธรรมศาปัจจุบัน จิตที่เขากลัวเกรง กลัวเกรงว่าจะจะพลาดไปจากคำว่าพ่อทำและแม่ทำ จึงเป็นจิตที่ระแวงอารมณ์และตัวกระทำ ไม่อยากจะไปข้องเกี่ยวแม้แต่อารมณ์นิดหนึ่งตัวกระทำหน่อย เพราะกลัวว่าจะพลัดพ่อพลัดแม่ ถ้าพลัดลงไปแล้วไขว่คว้าไม่ถึง ประคองไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นกับจิตตรงนั้น สมมติว่าจิตของเราเกิดมาแต่ละภพละชาติ เราไม่พบธรรมคือเราไม่พบพ่อธรรมแม่ธรรม ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนกับปัจจุบันที่เรามามีนิสัยพบโลกุตตรธรรม ผ่านชนสาแห่งการเกิด ภาษากินภาษานอนภาษายึดถือกันมาคนละเท่าไหร่ ที่มันเกิดอึงอื้อขึ้นในจิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจิตล้วนแต่สร้างความยึดถือ นักบวชที่ห่มผ้าเหลือง เกจิอาจารย์ที่เราเคารพ หรือยกย่องว่าเป็นผู้วิเศษ ก็ยังแสดงเจตจำนงออกมาถึงลักษณะ ให้เรายึดถือ จึงมีเหรียญมีกระตุด มีสิ่งต่างๆมากมายก่ายกอง นั่นแหละเขาเรียกว่า จิตที่เลื่อมหล่น ปะปนเป็นจิตธรรมดา ทีนี้เรามาพบกับธรรมโลกุตระที่เรียกว่า ธรรมเกิด สร้างกำเนิดของจิตใหม่ จิตที่แล้วใช้ไม่ได้ จิตที่ห่างไกลจากพ่อธรรมและแม่ธรรม เพราะนั้นจิตต่างๆที่เคย ไหลมาเทมา ด้วยความยึดถือ ในลักษณะสมมุติ หรือสิ่งต่างๆเรื่องของเวรของกรรม ไม่ใช่จุดกำเนิดของธรรม จุดกำเนิดของธรรมเขามีมัชฌิมาเป็นที่ตั้ง แม้แต่เยี่ยงอย่างองค์พระทีปังกร พระเจ้าที่เคยสอนองค์ที่หนึ่ง กระทั่งองค์ พระโคดม ก็อยู่ในลักษณะพบ และเข้าใจถึงโลกุตตรธรรม ที่สร้างจิตกำเนิด สร้างจิตให้เกิดเป็นธรรม พระอริยเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งทางอาทั้งภิกษุและภิกษุณี ที่เข้าขั้นในคำว่า อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จิตเหล่านั้นก็ต้องมีการงานที่ถูกต้อง เขาเรียกว่าจิตมีช่องทางไป จิตไม่หลงไหลในอารมณ์และตัวกระทำทั้งหลายทั้งสิ้น ไม่ว่าตานี้ จะดึงรูปมาสักเท่าไหร่ หู จะดึงเสียงมาสักเท่าไหร่ จมูกกลิ่นหรืออารมณ์จะดึงมาสักเท่าไหร่ ไม่สามารถที่จะกระทบกระทั่ง จิต บุคคลที่เรียกว่าจิตมีช่อง ให้หลุดลงไปได้ ก็ต้องเรียกว่าจิตที่กลัว กลัวที่จะห่างพ่อธรรมและแม่ธรรม นี่มันอันตรายนะเนี่ย พูดถึงตอนนี้ละอันตราย จิตเราไม่มี ไม่มีบุญมีวาสนา ไม่มีบารมี จิตก็ต้องถูกบัญชีกรรม จดตลอดเวลา ถ้าเกิดขึ้นจากจิตอ่านจิตไม่ออก จิตไม่พบพระวิมุตติ จิตไม่บริสุทธิ์ด้วยดอกบัวห้าประการ บริหารศาสนาในใจไม่สดใส ก็มีโอกาสที่จะไป ที่จะล่วงหล่นลงไป
เมื่อล่วงเมื่อล่วงจากธรรมไปแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น สำหรับการพลัดพรากจากพ่อธรรมและแม่ธรรม และอีกสักประมาณเท่าไหร่ ตาเราจึงจะได้เห็น รูปที่เป็นกรรม หูเราจะได้ยิน เสียงที่เป็นกรรม ที่เขาเรียกว่า เสียงสูงเสียงต่ำอาจจะสูญหาย กลายเป็นเสียงธรรมดา เสียงกินเสียงนอน เสียงยอกย้อนอยู่ในพ่อสมมุติแม่สมมุติ คือหาความบริสุทธิ์ไม่ได้ เขาถึงบอกว่าปัจจุบันที่เราพบและอาศัย พ่อแม่ทั้งหลาย คือถ้าเราพึ่งพึ่งพ่อสมมุติแม่สมมุติ เหมือนกับเราพึ่งอ่าพึ่งทอหัก เหมือนไม้หลักปักเลน ไม่รู้ว่าจิตนี้จะเอนไปที่ใดอีก กรรมมันแยกย้ายทั่วสารทิศ แล้วแต่ว่าพรหมลิขิตของกรรม ถ้าเราดึง เราหน่วงเหนี่ยวพ่อทำไม่ได้ หน่วงเหนี่ยวแม่ทำไม่ถึง ตอนนี้จิตเราอาจจะลำพึง ลำพึงหาศาสนา ลำพึง ลำพึงหาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนอย่างกับจิตบางเหล่า บางหมู่ ที่ตกอยู่ในคำว่าจิตที่มีศัตรูกรรม เช่นจิตนรก จิตเปรตจิตอสุรกาย จิตเวียนว่ายอยู่ในหมู่สัตว์ มีความทุกข์ขึ้นมา ยกมือขึ้นวันทา ขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เหมือนเราเห็นคนที่เรียกว่า มีทุกข์เกิดขึ้นมา ยกมือวันทา บนบานศาลกล่าว ขอให้เป็นอย่างนั้น ขอให้เป็นอย่างนี้ ขอให้หายเถิดขอให้พบเถิด จะบวชให้เท่านั้นวัน จะทำบุญไอ้โน่นจะทอดผ้าป่าไอ้นี่ นั่นแหละเขาเรียกว่าความทุกข์เกิดขึ้นมาแต่ละที ก็เรียกหาองค์พระพุทธเจ้า แต่บางครั้งการเรียกหานั้น ถ้ามีบุญหนุนมา เสียงนั้นก็อาจจะถึง ซึ่งดินฟ้าอากาศ ดินฟ้าอากาศก็อาจจะประกาศถึงองค์พระวิมุตติ ท่านอาจจะส่งแสงบริสุทธิ์ให้สำเร็จขึ้นได้ แต่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะมีความเข้าใจหรือไม่ ว่าตัวเองนะทุกข์แล้วก็เรียกร้อง เมื่อสุขขึ้นมาก็ลืมองค์ ไม่เห็นสงฆ์ในศาสนา